สวัสดีค่ะพี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะนี่แหละค่ะพี่น้อง มื้อวานมาเก็บหมากยางกับอ้ายขี้โพนสวดมาเซอร์เวย์ไว้ บ่แม่นเซอร์เวย์ไว้ เห็นพอดีขี่รถผ่าน เห็นพอดี มื้อนี้เลยพาทีมงานมานี่ บ่อนหลายหลายๆ แต่มื้อนี้เขาคือสิอันนี้เอาไปเป็นกะละมังละ มื้อวานนี่นะ คันสอนมื้อวานนี่อีพ่อ คือสิได้สามกะละมังพู้นแหละ คือปลาซิวแม่พี่น้องเอ้ย
มีฮอดนม
เขามาสอนแล้ว
ข้อยเอาถิ่มมึงหนึ่งนี่
เบิดนมนะ
บ่
ปลาบ่อนอยู่ มาหาสอนอยู่พี่
หากินหาอยากเด้อพี่น้อง
ทางบ้านหนองแวงพี่ เอาเตรียมโต เตรียมโตละ ตาทองกะบ่ได้เอาผ้าขาสั้นมาซ้ำ เอาผ้าขาสั้นมาอยู่ ผ้าขาสั้นเกงใน อ้ายขี้โพนสวดจะเอาเสื้อลงแน่ โอ้ย จักหมกหม่ำ จักหมกฮวก จักหมกอีหยังงานตรงเลงอยู่ โอ้ย
ของจ้าของ เอาขึ้นเทิงบ่ได้ชีวิต
แต่อีหยังต่ออีหยัง ไม่หยังมันย่านยายเลิศ
ฮังมิม
ฮัง
นี่เด้อ มาลองไก่อะพูด จากสนมจนว่าฮอดโนนนารายณ์
อันนี้ไอ้สิไปเขตสำโรงทาบเลยนี่
สำโรงทาบนะ
เออ
มันแม่นโนนนารายณ์
ก็โนนนารายณ์อยู่ ติดกับเขตสำโรงทาบ ใกล้ๆนี่ก็ห้วยทับทันอยู่บนนั้นน่ะ
ไปลงห้วยเลยไปหยัง
นี่ข้ามห้วยไปกับเขตสำโรงทาบ
ไปลงห้วยบ่
เออ ไปเถอะอีแม่ ลอยน้ำกิ่ง เอาเริ่มทำการละ อึมลืมอึมลืมอยู่เพิ่นถืกใจจังสีไข่แน่เพิ่นละนี่ เทิงแม่เทิงลูกเพิ่น เพิ่นถืกใจกัน เพิ่นแบบ โอ้ย หัวหล่อเยาะเย้ยกัน <laughs> พี่น้องมาลุ้นว่าสิหมานบ่
เบิ่งบ่ออกเลยเดี๋ยวนี้
นี่หยังยาย คือคักคือแน่แท้
เออ คักแน่แท้ ยังว่าเลี้ยงก็เลี้ยงคักเลี้ยงโพด เออ เลี้ยงกัน
ไอ้ก็บ่ได้เลี้ยงเด้อ เขาเลี้ยงปากของเขาเอง บ่ได้นี่เด้
จักแม่นหยังตัวแม่นหยัง
อยากเว้ย อีหยังเขาก็คั่วก็ยัดเองของเขาได้ล่ะ
แต่กี้ 60 กิโล เดี๋ยวนี้ 80 กว่า อุ๊ย ตาย
แม่เด้ แม่ 75
แม่ 70 พอดี
<laughs> บ่
แต่กี้แม่ก็ 60 คือกัน
เอาเริ่มแล้ว คนหนึ่งอยู่อันนี้ แพมันใหญ่ มันลงบ่ได้ คันลงมันอันนี้
ลงเลยเด้อตาทอง
อีหยัง
ปลาซิวเหลี่ยมภาพเลย
นะ
เต็มเลย
นะเฮ้ย เออ นั่นแหละ พอดีเลยเพิ่นมีข้าวเหนียว
ว่าให้ซื้อน้ำแข็ง น้ำแข็ง
นะ
แม่งไงควรเลย
ซื้อน้ำแข็งนะ
ขี้กล้วยก็มาฮ้อนออกกันเลยดอก
เดี๋ยวจะจีฮ้อนเอาดอก เหี้ย
เหี้ยมันตู้กับปู ยกยก
เอาขึ้นก่อนมาเมื่อไปตั้งใจแดงก่อนเลย
อุ้ย เฮ้ย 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 อีหยังเฮ้ย เฮ้ย อีหยังเฮ้ย
ของไม่
ขอให้เที่ยว
ไม่หักเลย
โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งปลาซิว
อีกแล้ว
โอ้ย ขาวผาก ขาวจากผากเลย โอ้ย เบิ่งปลาซิว
ไปยังไหนมานี่ตาทอง
ไป โต้ลง ลง ลง อุ้ย ปลา อุ้ย ปลาหลอดออก อุ้ย แม่พี่น้อง อุ้ย สะอื่นสะอ่อนเลย บาทเดียว อุ้ย ตาทอง อยู่น้ำอันนี้แม่ น้ำพัง เดี๋ยวไปหัวนอนบ่ เดี๋ยวไปเลยเฮ้ย เดี๋ยวไปหาตาทอง เลี้ยว เลี้ยวไปหาตาทอง เลี้ยว เลี้ยว
โอ้ เดี๋ยวโยกขึ้นแล้ว ออกแล้ว
บ่ออก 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 ค่ะ มันอยู่น้ำแพย่างที่เรา
ย่างจังได๋หลงย่างยากคือหยังนี่
<laughs> ลัดไว้เด้อยายเลอทางนั้น เออ ลัดไว้ โว้ย
ปลาซิว นั่น ติดตะจิตมาอีกล่ะ
โอ้ย แต่แม่นกูเบื่อคนดิ มันโทรมาพ่อแม่มันหยัง เอามาเบิ่ง
บ่ให้เบิ่งดอก
ผู้สาวเราโทรมา ผู้สาวเราโทรมา พุ่นนะเพิ่น อุ้ย บักหอยก็ได้บัดนี้ นี่ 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 บาดนี้
ปลาซิว
ปาติโท สิมาเว้าอยู่กะลาปลาซิว คือถึงอันเว้าดีแท้
ปลาจอมไว้เด้อ
บ่ บ่ ข่อยสิหมก อุ้ย
มึงเห็นเขาก่อยบ่
บ่
ตาโดย
ข่อยนี่แหละก่อย
มึงเห็นตาโดยกินบ่
เห็น กิน เคยกินข้าวนำกันอยู่ เป็นหยังคือสิบ่เคยเห็นเพิ่นกินข้าว
กินคำบักไงมันเนาะ
เบิ่ง เบิ่ง มีพ่ออีแม่ มาเอาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ไปหมกอีพ่อ ปลาซิวแม่ไข่
ข้าวเดียวเน่าเด้นี่ บ่ได้ซื้อน้ำแข็งมานี่
พ่อสิเน่าดอก
พ่อสิเน่าดอก
มาเปลี่ยนขากล้องใหม่ก่อน ซอยกันเก็บ อุ้ย พี่น้องมาซอยกันเก็บบัดนี้
นี่เด้
จังสิกินน้ำ
เอา นี่ หอยบ่
เอา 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 เอา
นี่วิดออกจังซี่จะมันออกถึงหัว
บ่ น้ำใส่จักหน่อยเนาะ อันนี้ไหม
เอาน้ำใส่สิ
เอาน้ำกิน เอาน้ำกิน
น้ำกินเอามาหยอดจักหน่อย พอมันขาว
ปิง
บ่ได้ ก็จะได้วิดเนาะ
ผมว่าสิเอากล่องโฟมมา แล้วเอาน้ำแข็งใส่
นี่
มันจังนั่น ตักขันใหญ่เลยนั่น
ขันใหญ่ใส่นี่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย จะแม่นมางามจัง มาเอาเด้อ
ป้ามัดเอาใส่
มาเด้อ มาเด้อ
บ่ บ่
ป้ามัดเอาใส่บ่
บ่
ใส่หมด
บ่
เอาเก็บ เอาเก็บ เก็บ เก็บ
ใส่กระใส่
มันกำลังบ่อนอันนี้อยู่ โอ้ย อีกุ้งกับบังพอง
กุ้งน้อยก็หลายเด้อพี่น้อง เก็บออก
แล่นทำนี่นะเศร้า โอ้ย คอย หยัง มื้อวานมันสิคงเป็นมื้อนี้เลยจะได้
นี่มื้อวานมันจังซี่เลยนี่
นี่แหละมันกำลัง
คือกันนี่แหละ
ตอนกำลังคืนนั่น เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ อุ้ย กุ้งก็เป็นงามงามเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
เออ นี่บาทหนึ่งพี่น้อง บาทหนึ่งแบบว่าเต็มที่ปานใดนี่
เก็บสิ่งนี้
ต้องไล่ออกจากบวกนี่
กูไล่อยู่นี่
บ่ออกดอก
บ่เห็นยายไล่อยู่
กำลังขึ้น มันกำลังขึ้น
บ่เห็นยายไล่อยู่ติ
คือมัดอยู่ตัวบักดุกดิกเลย
หยิบหยิบหยิบ
มันรอด
เต็มเลยเว้ย เห็นหอดตัว
มันรอด
มันรอดได้อีก
มันรอด
มันรอดว่ะ ตัวน้อยมันบ่แม่นปลาซิวอยู่ห้วยบ้านเฮาเนาะ
บ่แม่นปลาซิวใหญ่
นะ
ห้วยบ้านเฮามันปลาซิวอ่าว
มันบ่รอดนี่ ตัวนี้ คือเดียวพอแล้ว
ตัวนี้เขาเอิ้นปลาซิวหยังกะ
ปลาซิวน้อย นี่เขาเอิ้นปลาซิว
ปลาซิวน้อยแม่
เนื้อขม
ขมลำ
นี่แหละแซ่บ ปลาซิวอ่าวนั่นแกงแซ่บด้วยนะ ต้มข้าวเดียวอันนี้เนาะ
เก็บอีหยังเด้อ
ปลาซิวอันนี้เฮ็ดปลาจ่อมแซ่บ
โอ้ย อยากเด้ เว้ามาแล้วน้ำลายแตก อยากกินแกงปลาซิว ต้มซดน้ำ
ตะลุย
ใส่ผักอีตู่ไทย
เออ ตะลุยกินก็ได้ซดดอกนี่
ตะลุยกินเป็นตู้เด้อเจ้า
ข้อยก็กินเป็นโตคือกัน แกงอัน
กินหยัง กินเป็นโต
กินฮอด
มันสิกินเทื่อละครึ่งติ
เสียสอนซับติ โอ้ย ต่างว่า รอบาดใหม่ ผู้ตามเข้าไปเห็นบ่
บ่กลัวมันตีบ่งี้ให้มันออกไปพุ่น
บาดที่สอง มาสอนตามก้นเขา มื้อวานเล็งไว้ เห็นไอ้ปลาซิวแบบโตแบบ อู้ หลายแฮงแฮงแฮง มามื้อนี้ไม้มันเคลื่อนไหว มื้อวานเห็นไม้ค้อนนี่มันอยู่ฝั่งพี้ บ่เป็นหยัง ยังมีอยู่
ยังพอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง
พูน มองพูนแฮงแต่ นี่คันแม่น
ไอ้อยู่ไส
นี่ เห็ดไอ้ เห็ดลม เห็ดลม เห็ดขอนตัวนั้นน่ะ นี่คันแม่นนั่นมีแมงละงำนะ เป็นตาสอนอยู่ แต่แมงละงำยังบ่ทันมี นี่ อันแมงสอนไอ้อุดรแหม นั่นยาไอ้ลาแหม ถึกนะ ถึกนะ ถึก ถึก ถึกติ อย่าบอกนะ ปลาคออยู่น้ำผา เออ เดี๋ยวก่อน อุ้ย ชน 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 มันเดี๋ยวพี่น้อง อุ้ย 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 โอ้ย
ขาดอีหลี
โอ้ ตาย
ปล่อย ปล่อย ปล่อย
ปล่อย ปล่อย บ่ออกดอก
ปล่อย ปล่อย มัด เร็ว เร็ว เร็ว
เอามัดเลย ขาดฟองบักใหญ่เลย
นะ ดึงแห้งดิ
อุ้ย
นั่นน่ะ อุ้ย ออก ออก
เอ้า คือเห็นสองโต คือได้ตัวหนึ่ง คือเข้าสองโตแม่นติ ย่างไป ย่างไป ย่างไปเลย พูนไปขึ้นโพน โพนหน้ารถ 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 โพนหน้ารถ
อุ้ย มันออกตัวนี้ อุ้ย
โพนหน้ารถ
อุ้ย เจ้ามันออก
เอ้า คุน้ำมาแล้ว
อุ้ย อีหลีเลยไม่ออกเลย
ไหนล่ะปลาขอ
ยังบ่ทันได้
กะละมังมา กะละมังมา
เนี่ย
โอ้ย ขาดหลายแท้
เนี่ย หมานพี่น้อง ตัวนี้ก็พอปนอยู่เด้ หอบเอา หอบเอา
หอบเอาหมู่ที่มันนอนก่อน
เขาสิมา
มันหัวดิก
อันที่เขาใส่หม่องปลาซิวจะได้เขามันปลด
เขาก็ดึง
เขาสั่นเอา
นะ
เฮ้ย เขาดึงกันสิคือกัน
บ่ได้ดึง
สั่น
นะ
สั่นออก
สั่นมันก็ออกเลยนะ
ฉลาด
นี่เลยเพิ่นฉลาดฉลาดตัว บ่เคยหากินเลย
สั่นออกมันก็คุ
เขาดึงมันก็หัวขาดเบิดว่ะ
โอ้ย
เขาดึงมันก็หัวขาดเบิดว่ะ แล้วก็สิได้มาขายงามๆ ติ
นี่ก็ได้หลาย
ถามตาทอง ตาทองยังว่าสั่น
นี่ก็หลายหลายสิบคือกันเลยหมู่เฮา
หลายสิบบ่ขาย ขาย หาไปกินไปอยาก
มาเด้อพี่น้องมาแบ่งเอาเด้อ มาเด้อมาเด้อ
อยากไป
อยู่แถวนี้
อยากไปอยู่ยาย อยากไปอยู่ยาย แต่ว่าโควิดเขาว่า ป่านี่ ป่าโคกหนองแวงนี่มีเสาไฟฟ้านำ เพราะว่าไฟฟ้าเพิ่นอิหยังอะ หม่องเป็นหม่องสูบน้ำอยู่ในห้วย ไฟฟ้า เสาไฟฟ้าไปสุดอยู่หม่องห้วย ห้วยทับทัน
กะวิงก็ได้เว้ย
มันจักโตกะวิง
ของได้หลายคือกัน นี่ กะวิงก็ได้หลาย
เอามา มา เฝ้ามาเก็บเลย
บ่ได้เก็บอันนี้นะ เก็บ เก็บ เก็บอันนี้นะ คือบ่ถืกปลาค่อใหญ่วะ
ถืกอยู่ บางหันมันออก
นะ แล้วทางนี้คือเหม็นขี้ควายแท้
ควายหลายเนาะ
ไหน
กินเลยนี่บ่ได้เด้
ทางพุ่นจะมันบ่กุ้ย พุ่น ที่เขาเซอไว้บ่แม่นหยังใด เขาเซอบ่ให้ควายมันลง
นะ
มันกุ้ย
นะ นี่คนเก็บอันนี้ก็วิ่งข่อยเต็มอยู่นี่
มันมาลองพอสองเทื่อมันบ่ได้เลย
นะ
นี่มันรอด
มา
มันบ่รอดเพราะมันตีนี่คือเดียวเลยว่า
ซื้อแต่คู่น้ำปั้นว่าไปแหย่ไข่มดแดงก็มีละ
หลาย ใส่ก็ใส่
ไข่มดแดง
ส่อนปลาซิว อู้ย เพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวนาปัง อุ้ย
เฮ้ย ปลาคอ
โอ้ เอาปลามาเทถิ่มแล้วยายเลย
ผู้ใดแห่เอาเท
ต้องตรงกับหญิง
เก็บเขาเก็บออกอยู่
เป็นบ่
เป็นอยู่ หายใจแงบๆอยู่นี่
มันบ่กิน
เบิกปลา โอ้ย นางเอาหัวข่อย
หอมบ่
เหม็น
อย่าดมแหม
โอ้ย
โอ้ย บ่เบิ่งเมื่อย บ่เมื่อยได้ค่ะ ได้ดมล่ะ
นะ
เออ
ดมเบิ่งตาทอง
หอม
สรุปแอบ
มือจะพุ่นว่า ไอ้สิล้างแป้มันให้นอกกู
ให้ว่าสิไปลงเมืองเมืองนั้นมาล่ะ
เออ ลองมึง
อ้าว
ลองเบิ่ง
ลอง
ลองอยู่พุ่นติ
เขาอยากลองงานใหญ่ พาเขาลองเบิ่ง
ได้แท้
กิน
บ่ได้เบิ่ง สู้
นั่นนำ
ไปลองงานใหญ่เบิ่ง หยัง
นกไก่นา
สัตว์สงวน สัตว์คุ้มครอง
หน้าบ่ได้เป็นตาสีใส่หน้ามันดับ เห็นบ่ มันมีแต่หยัง โอ้ ไม่ดึงไปบ่
มาทางพี้ เอามาทางพี้ มาหิมๆ ติล่ะ
มาเล่นน้ำ
นี่หิมนี่ มันมื่นบ่ มันมื่นบ่ เฒ่า มันมื่นบ่เฒ่า
มันแก่นบ่
มันแก่นบ่เฒ่า มันมื่นบ่
ติ
ติ
เทิงแก่นเทิงโลม ปูนพาเพิ่นออกมาโถงมาทามาโขกมาป่าจังสี่ ของเพิ่นมีแฮงเพิ่นหิวหิวหิว
ไอ้หมวก เอาหมวกมาจ้ะ
บ่ ข่อยบ่ว่างเด้อ ข่อยหลายอย่างเอาโพด
ผู้ใหญ่จะชอบว่าให้ก็ได้ หมวกหาย มันบ่เนี่ยมันก็เพื่อง
ถืกหยัง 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 ถืกบ่แม่งงะงำ
สัตว์มาเสีย
อู้ ปลาหลุด
นี่ เออ ปลาหลุดกระถืก เอามา เอามานี่ สันที่ละ วิสันมาที่ละ
มีแมงดาบ่
แกบอกหอย
โอ้ มีแกบอกหอย
อ๋อ ครับ ครับ ฟัง ตกลง ที่หลังมีจะไป
หาปองขึ้นติ
ใหญ่กูบ่ ลูวิท
มาเก็บเอาตัวนี้
เสียบ่
บอกว่ามันบ่มีแมงงางาม
ตัวใหญ่จ้ะ
สู้เยี่ยมเลยเด้อ วิทย์สู้
บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง เงาเงา เออ นี่
ก็เขาสิบ่หว่านเนาะ น้ำมันหลายเนาะ
นาปัง บ้านหนองแวง เนี่ย
ก็เขาสิบ่หว่านน้ำมันหลาย
น้ำมันหลายพู้น บอกแปะโขกแปะป่าที่สาวเจ้ยมาหาเห็ดน่ะ
ยังเขาหว่านอยู่
โขกป่ากว้างไง
น้ำได้ขึ้น
เขาเฮ็ด เออ เขาสูบ เขาปล่อยมา มาที่นี่เขาก็สูบ นั่นบ่นั่นเด้ บ่องคลอง คันมีเงิน ให้แต่มีเงินเติมน้ำมันซื้อสูบน้ำมา นี่แก้มลิงใหญ่ นี่ อันนี้ก็เป็นป่า มีบักยาง มีเห็ดละโงก เห็ดอีหยัง นี่ ป่าที่สาวเจ้ยมาหา ล้อมรอบไปเบิด
ยังมีตัวเพื่อง
เออ น่ะ หน้าตาทอง หายเลยตาทอง ตาบ่มื่นบ่ว่าซั่นตาทอง <laughs> เออ ว่ามันมีโตเผือง โตเผืองอยู่ปะใดกะ มีโตเผืองอยู่หน้าเฒ่า เขาว่าละน้ำมันท่วม เขามันเกิดแล้ว แต่ว่าเขาปล่อยน้ำบนนี้มันหลง หลงแห้ง มา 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 ป้าใหญ่บ่อนบ่เฮ้ย นะ เป็นจะไดอ้ายขี้โพนสวน เป็นจะขี้โพนอยู่บ่ หัวซักหัวขวม
เอามา
ไปที่ละ จับพี่
เนี่ย
พี่
ตาย โอ้ย ตายบัดนี้แหละ
เอ้ย กุ้ง
ไหน
นี่ตัวใหญ่
พันกิลาวิท นี่ เห็นบ่
มุม
เครื่องกูอีหลีกุ้ง โอ้ย แม่น แต่ต้องสอนเบิดมือเด้
กุ้งมันจะโตงามๆ เลย มาเข้าฮ่มเถาะ พูดนะเขาไปสอนอีกรอบหนึ่งกับพ่อเลย
ที่ทาเก็บในนี้เลย กูบ่ นั่น ฮ้อนแดดเด้
นะ
เออ
หยาบเนาะ
เออ
ไม่หยัง
กูบ่ฮ้อนแดดเด้ พลังอาบแดด
<coughs> โอ้ย สิสมัครบักม่วง พลังเลิศ
<laughs> พลังอาบแดดมันจะฮ้อนด้วย
ปลาคอดู
หายปลาคอหางดุน
ปลา
ได้งามงาม
ปลาดูเลยว่ะ
เป็นบ่อนี่ปลาดูเลย
ข้วยเหยียบทานที่นั่น
ไปปล่อย ไปปล่อย
ไปปล่อยให้นกกิน
บ่
บ่กินดอก
บ่กินดอก น้ำหลาย
น้ำบ่บก บ่บกเลยนะ
น้ำกำลังสิดีไหม นี่
ออกเท่าใดเลย
งาม อุ้ย อุ้ย
ปลากะแปด
เออ อุ้ย
8118
85
น้อง
85 กับมือ
ปล่อยสิ ปล่อย
ปลากะห้า
815
งามเนาะ โอ้ ให้ไปให้โตใหญ่ๆ โตโตๆ เด้อ
โอ้ย เอาไปปล่อยสระบ้านเฮา
บ่
สระบ้านเฮาอันใด โอ้ สระใหญ่นะ
สระบ้านเฮา
ปล่อยในนี้แล้ว
พูดเอาไปปล่อย
มีแต่สระ
ไปเฮือนเลยพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ เบิ่งบ่ได้ดอกมันสิเต้น หอยได้น้อยๆ เขาว่ามาเยี่ยงกลางคืนสิได้หลาย ไป เดี๋ยวไปเบิ่งสรุปตอนอันนี้อยู่ภาคเฮือนพุ้นแหละ บรรยากาศก่อน
เพราะว่ามันเงียบกลางคืนมัน
เงียบ